สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับ ครับมื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ 8 นะครับ มกราคม 2566 ครับ ช่วงเช้านะครับทางแอดวิไลครับยังบ่ออกเดินทางไปหาคลิปนะครับ ตอนนี้ยังอยู่บ้านอยู่นะครับ แต่ว่ามีแนวทางครับตัวเลขนะครับของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ครับมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน นะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิ่งมาชมครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องกันนะครับ และก็ที่สำคัญ คุณพ่อคุณแม่ FC ใหม่ที่เขามาเบิ่งมาชมครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิบ่พลาดข่าวสารแนวทาง ครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับก็ถือว่า FC ประจำก็คือสิรู้กันดีครับงวดที่ผ่านมานะครับ แนวทางบอกว่าจะเป็นเลขวิ่งจุดประกบคู่นะครับ บางเทียก็จับคู่กับเขานะครับ แต่ว่าบาง ครั้งบางคราวก็มีหลุดเป็นธรรมดา แต่ว่าเลขวิ่งของคุณพ่อเซียนศรีเทพก็ถือว่าการันตีได้คือกันนะครับ เดินดียาวตลอดสำหรับเลขวิ่งนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ FC ทุกท่านนะครับมื้อวานนี้ทางแอดวิไลไป นะครับหาปู่72ได้เลข ตารางเงินแสนก็ลงไปแล้ว แต่ว่าปู่กุดใหญ่นะครับมื้อวานนี้แอดวิไลไปวัดปู่ก็บ่เห็นปู่นะครับ โทรปู่ก็ โทรบ่ติดนะครับ โทรบ่ติดฝากหมายเลขโทรกลับนะครับ มื้อวานนี้ก็เลย บ่ได้แนวทางของปู่กุดใหญ่นะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลสิไปตามให้แล้วก็ มี FC คอมเมนต์มาว่าให้ไปตามปู่38เอารอแป๊บหนึ่งนะครับหลายๆสำนัก ช่วงนี้วันที่ 8 ที่ 9เข้ามาแล้วนะครับก็ต้องเร่งนะครับ เพราะว่ายังหลายสำนักที่ทางแอดวิไลยังบ่ได้ไปติดตามนะครับ ครับช่วงนี้อากาศนะครับ ลมนะครับทั้ง สกลนครครับลมมีหนาวเย็น ช่วงกลางวันสายๆมากครับ เที่ยงบ่าย ฮ้อนนะครับเป็นแบบนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะครับ อาจังไดครับ ก่อนสิออกไปนะครับข้างนอกหาคลิปมาฝาก FC คุณพ่อคุณแม่กันมื้อนี้ครับคือทางแอดวิไลได้เกริ่นไปแล้วสิเอาแนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์มาฝากมาตอนกันนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดล่างอย่างเดียวครับล่างอย่างเดียวครับไม่เกี่ยวกับบนนะครับเป็นตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ ถือว่า ล่างเพิ่งได้ปล่อยเป็นคลิปแรกนะครับ จังใดก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อครับทุกยอดไลค์ยอดแชร์และก็ทุกคอมเมนต์แอดวิไลอ่านทุกคอมเมนต์เด้อครับบางคอมเมนต์ก็ได้ตอบบางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพูดคุยกันมาพอสมควรนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับ FC นะครับการพูดคุยเฮากะ พูดคุยกันไปน้ำแน่นะครับเดี๋ยวจังค่อยเบิ่งตัวเลขนะครับบางคนก็คอมเมนต์มาอยู่ว่าจะเว้าหลายเว้ายาวครับมันก็ เป็นกติกานะครับเป็นกติกาของ YouTube เพิ่นเลยนะครับการทำคลิป ต้อง อย่างน้อยๆที่สุดนะครับ FC ก็รู้กันดีเพราะว่าเว้ากันอยู่ตลอดย้ำกันอยู่ตลอดเรื่องนี้นะครับแต่ว่า ก็ยังมีคอมเมนต์มานะครับ FC บ่รู้คือกันนะครับ บ่รู้คือกันว่า FC เพิ่นเข้าใจในแบบใดนะครับในการทำงานของ YouTube นะครับ เพราะว่าทางแอดวิไลก็เว้าอยู่ตลอดนะครับ การทำคลิปสดนะครับบ่ว่าการทำคลิปใด นะครับบ่ว่าแต่สิเป็นคลิปสัมภาษณ์นะครับ FC ก็ต้องอย่างน้อยๆต้อง8นาทีเป็นอย่างต่ำนะครับ นั่นคือกฎระเบียบของเพิ่นตั้งไว้เลยนะครับเอาครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเดี๋ยวแอดวิไลเขียนให้เบิ่งสดๆกันเลยนะครับ ครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับเดี๋ยวเขียนแป๊บเดียวนะครับ เขียนแป๊บเดียว พ่อศีเทพ เป็นชุดล่างเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ17 มกราคม 2567 นะครับ อาจจะล่มเด้อครับ FC ล่มจักหน่อยนะครับ ตอนนี้แอดวิไลนะครับทำคลิปอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ วิ่ง นะครับคุณพ่อวิ่ง8เม็ดเดียวนะครับ FC วิ่ง8เม็ดเดียวนะครับ ย้ำว่าเป็นล่างนะครับ FC ล่าง เดี๋ยว FC คุณพ่อคุณแม่สิสับสนนะครับ เป็นล่างอย่างเดียว นะครับ อ้าวล่ม มาเบิ่งจับคู่ครับ คุณพ่อคุณแม่เฮาครับ จับคู่ไปที่ 87 ครับ 48 เมื่อกี้นี่ก่อนตอนทำคลิปดูนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณพ่อศีเทพก็ได้โทรมาหาพอดีนะครับเมื่อกี้นี่ครับได้โทรมาหาอยู่นะครับ คุยกับคุณพ่อเรื่องตัวเลขแนวทางอยู่นะครับ 58 38 ตัวกันนะครับ ตัวกันคือ นี่ตัวกันน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับ FC ตัวกันคือ 47 นะครับ ตัวกันเอาปากกาสีแดงเขียนนะครับ ตัวกัน คือกัน 47 แล้วคุณพ่อนะครับมีตัวเลขแนวทางครับ เป็นเลขแก้บนนะครับ มาให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันพร้อมนะครับ เป็นเลขแก้บนนะครับ คุณพ่อได้ส่งมาให้นำก็สิมีการแก้บนอยู่ทางบ้านคุณพ่อนะครับ เป็นเลขแก้บนนะครับ พ่อได้ส่งมาให้เบิ่งพร้อม เพื่อโชคเพื่อมันคุณพ่อว่านะครับ ปีใหม่แล้ว เลขแก้บน เพื่อมีโชคมีลาภนำเพิ่นนะครับ เป็นเลขแก้บน เลขแก้บนคือ 92 ครับ กับ 57 92 กับ 57 นะครับ ครับเขียนแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันนะครับอาสิทวนตัวเลขให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับคุณพ่อเซียนศรีเทพครับ เมืองเพชรบูรณ์ครับ 17 มกราคม 2567 นะครับ เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นล่างอย่างเดียวเลขวิ่งครับ คุณพ่อวิ่งไปที่ 8 เป็ดเดียวนะครับ ชุดจับคู่ครับมี 87 48 58 38ตัวกันนะครับ ตัวกันคือ 47 นะครับ ตัวกันคือ 47 นะครับคุณพ่อยังบ่ได้เน้นให้นะครับ FC สำหรับชุดล่างนะครับ ยังบ่เน้นให้นะครับสำหรับข้างล่างนะครับ เป็นเลขแก้บนนะครับ คุณพ่อได้เอามาฝากมาตอนนะครับเพียงมิโชควิลาบกันนะครับ เป็นเลขแก้บนก็คือ 92 กับ 57 นะครับ 92 กับ 57 นี้เป็นเลขแก้บนนะครับ เอฟซีคุณพ่อคุณแม่มักชอบนะครับ แคปหน้าจอไว้ ผู้แคปหน้าจอบ่เป็น ทางแอดวิไลก็ทวนตัวเลขให้เบิ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทวนตัวเลขให้เบิ่งแล้วนะครับ เอา คลิปนี้เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ แนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ให้เอฟซีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องนะครับ อยู่ดีมีแฮงครับ โชคๆ หมานๆ กับตัวเลขแนวทางครับ ของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์นะครับ อยู่ดีมีแฮงทุกท่าน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ